ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับไมค์กันพามอ Channel นะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับกันพาตัวพิเศษจากค่าย modong นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับผม gundam aerial นะครับ จากซีรีส์อนิเมะ แม่มดจากดาวพุธ อันนี้เป็นดาวพุธของประเทศจีนนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นงาน pre-order ของค่าย modong นะครับผม เป็นล่าสุดจาก modong นะครับผม เป็น กันพลาตัวที่สามนะฮะ จากค่าย modong ที่เพิ่งออกมานะครับ เริ่มแรกจากเป็น New Gundam modong นะครับ ตัวที่สองเป็น gundam Wing modong และตัวนี้ครับตัวล่าสุดนะครับ กับอนิเมะที่เพิ่งจบไปนะครับ gundam aerial ของน้องซูเรต้านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นซูเรต้าที่มาเที่ยวจีนนะฮะ ตัวนี้ราคา เอ่อ pre-order ไป สองร้อยห้าสิบ บาท บวกค่าส่งเป็นอีก ห้าสิบ บาทเป็น สามร้อย บาทนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นในแอปบางแอปอาจจะมีราคาที่ไม่ถึงประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ค่าย modong ออกใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเป็นงานแท้เนี่ยตอนที่ pre-order เนี่ยราคาก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ และปัจจุบันนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ต้นๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ เอ่อเป็นตัวที่หลายคนชื่นชอบนะเพราะว่า เป็นตัวที่สามารถนำมา modify ทำสีอะไรได้ต่างๆมากมายนะครับผม ถือว่าตัวนี้เป็นดีไซน์หุ่นที่แปลกและก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับผม โดยเฉพาะหุ่นในภาคนี้เป็นหุ่นที่มี character ของแต่ละตัวนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันว่า modong เขาทำพลาสติกน้องแอเรียลออกมาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะฮะ ว่าข้างในนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม อ่ากล่องเปิดยากนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันแน่นๆอยู่เลย ปุ๊บ อ่า เปิดมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ อย่างที่บอกเป็นของค่าย modong นะครับ เป็นงานใหม่ของ modong นะ ตัวนี้เพิ่งคลอดออกมาจากเตานะครับผม สดๆใหม่ๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูแผง runner ว่าเป็นไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นแผง runner แผง runner บี สอง นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วน ขาวๆใสๆนะครับผม ร่องก็มีให้ตัดเส้นได้ แต่ว่าร่องออกจะตื้นๆหน่อยนะฮะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายโมก็ต้องมาย้ำลายนิดหน่อยนะครับ ย้ำร่องใหม่นะ อันนี้จะเป็นส่วนหัว ส่วนหัวนี่คือมาอย่างนี้อ่ะ ผมลืมแล้วว่าส่วนหัวของงานแท้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ตอนที่ประกอบนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ พลาสติกก็เป็นพลาสติกฟลอยด์ ผมว่าพลาสติกไม่ค่อย work อะดูจากนี้นะครับการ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 ที่จะแปะสติกเกอร์เนี่ยผมว่าต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าสติกเกอร์ของพวกนี้มันจะบางมากๆนะครับผม อันนี้เป็นแผงชิ้นส่วนต้นขานะครับแล้วก็ชิ้นส่วนไหล่นะครับ แล้วก็ช่วง ช่วงเข่าอ่าโอเคผ่านไป ชิ้นที่สองก็เป็นเป็นโครงด้านใน แล้วก็เป็น part ปืนอ่าก็คือ เฉดสีของพลาสติกเนี่ยผมว่าก็ใกล้เคียงกับงานแท้นะแต่ว่างานแท้สีฟ้ามันจะออกฟ้ากว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับผม แต่ว่างานนี้พวกของ modong ก็ทำออกมาดีนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้นะฮะ ชิ้น ขาดไม่ได้เลยนะครับผมต้องมีทุกกล่องนะ Action Base อ่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซื้อ Action Base เพิ่มนะครับผมเขาแถมมาให้ด้วยนะ แผงต่อไป แผง Permet นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนดวงตานะก็แผง Permet ก็ใสๆอย่างนี้มาเลยนะครับผมนะฮะ ก็ตอนตัดก็ระวังนิดนึงนะเพราะมันอาจมันอาจจะแตกได้นะครับผมนะฮะ ก็นี่เขาแปะมาให้แล้ว Permet โอ้ดีเหมือนกันนะเนี่ยแปะมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เป็นชิ้นส่วนเกราะด้านนอกครับผมนะครับเป็นช่วงช่วงซอกไหล่ช่วงซอกเอ่อช่วงซอกไหล่ช่วงช่วงหน้าอกนะฮะแล้วก็ อ่าช่วงเท้าช่วงอะไรช่วงเอวแล้วก็ช่วงปลายเท้านะครับแล้วก็มีพวกกันบิดอะไรเงี้ยนะ นะฮะ อ่ะผ่านไปอันนี้ก็เป็นใบต่อนะครับผม ก็ ทำใบต่อออกมาสวยดีนะอืมก็ถือว่า สีสดๆดีนะมีน้องซูต้ายืนอยู่นะครับผม นะฮะ ก็เป็นการประกอบ ต่างๆนะครับผมกันบิดต่างๆชิลปืนไรเฟิล beam saber นะครับผม ต่างๆมากมายนะฮะ แล้วก็เป็น action ของ Gundam Aerial นะครับผมนะฮะ นะครับ อย่างที่บอกไปครับมันเป็นงานจีนนะครับเหมือนเพื่อนๆอ่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับว่ามันจะ มีความง่ายในการประกอบเหมือนงานแท้นะครับผมต้องระวังให้มากๆในการประกอบนะครับผมเพราะว่า โอเคแหละเนี่ยมันไม่มี พี ซี แต่ว่า ด้วยของงานพลาสติกผมว่ายังไงอ่ะถึงจะเป็นค่ายใหม่ก็จริงแต่มันก็คงไปสู้งานแท้ไม่ได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้งานพาราคาราคาประหยัดตัวนี้ผมแนะนำว่า ก็น่าเล่นได้ มันเล่นได้แหละนะครับผมเล่นได้แหละก็สำหรับเพื่อนที่มีฝีมือในการทำสีนะครับผมก็ ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะในการไปทำสีการทำสีตามที่เราชอบนะครับหรือการ modify ชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมให้เป็นโมกันพาในแบบของตัวเองนะตรงนี้ผมถือว่า โอเคนะครับถือว่า เหมาะสมกับราคาของมันนะนะครับผมสำหรับสำหรับคนที่ ไปงานแท้ได้ก็ผมว่างานแท้ก็ถือว่าเบอร์หนึ่งนะครับยืนหนึ่งนะครับผมครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นงานที่คนเพิ่งเริ่มเล่นหรือคนมีงบน้อยก็ยังเล่นได้อยู่ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งจบไปด้วยแล้วก็ เป็นกันพลาที่ถือว่าเท่มากนะครับผมถือว่าเท่มากแล้วก็บวกกับอนิเมะที่ร้อนแรงนะครับผมผมว่าตัวนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยมีตัวนี้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากเล่นกันพลาในราคาประหยัดนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าถามว่าดีไหมเดี๋ยวให้ประกอบเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังประกอบว่ามันดีแค่ไหนประมาณไหนนะครับผมเนื่องจากว่างานแท้ทำไม่ดีมากผมไม่รู้ว่าพวกงานพวกนี้ มันจะทำได้ดี ประมาณไหนแต่เชื่อว่าทำได้ไม่ดีเท่างานแท้นะครับผมแต่ว่าประกอบได้ไหมประกอบได้นะครับผมนะครับแต่ว่า เนื่องด้วยเป็นงานจีนนะเรื่องของอายุของพลาสติกเนี่ยผมว่าก็สู้งานแท้ไม่ได้งานแท้ดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่นี่คือทางเลือกของคน อยากได้น้องมาเล่นนะครับราคาไม่แรงราคาเบาๆมากๆนะครับผมซึ่งก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปตามกันดูได้นะครับผมตอนนี้ในแอปส้มแอปม่วงมีมาหมดแล้วนะครับผมเริ่มมากันแล้วนะครับผมนะฮะ แต่ก็ลุ้นๆว่าอนาคตนี่จะออกมา ครบทุกตัวหรือเปล่าผมว่าไม่น่าครบนะถ้าครบนี่แย่เลยนะสุ่มเสี่ยงมากนะครับผมผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขาปล่อยนิว gundam มาแล้วก็มาวิงเนี่ยแล้วก็มาน้องเนี่ยโอ้โหผมว่าสุ่มเสี่ยงมากๆเลยค่ายเนี้ยกลัวจะอยู่ไม่นานนะครับผม <laughs> ครับก็ขอให้ภาวนาให้อย่าเพิ่งไปก่อนนะเพราะว่าอ๋อคุณกล้ามากที่คุณทำ กันพลาตัวนี้ออกมานะครับผมซึ่งเป็นกันพลาที่ฮอตฮิตมากนะครับผมอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมขอโทษที่มาดึกหน่อยนะครับพอดี ติดงานแล้วก็คุยกับน้องๆที่ทำงานในร้านก็เลย ขึ้นมาช้าขึ้นมารีวิวช้าก็เลยปกติเนี่ยถ้าห้าทุ่มเนี่ยจะมารีวิวแล้ววันนี้ก็เลยแบบช้าหน่อยเพราะว่าคุยกับน้องๆอยู่นะครับผมก็ขอโทษด้วยนะ ก็สำหรับคนที่ ติดตามไมค์ gunplamore อยู่ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องไมค์ gunplamore ด้วยนะครับแล้วก็ไว้พบกับกันพลาตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไว้ประกอบพวกนี้เสร็จเดี๋ยวไว้ประกอบเนี่ยสามตัวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งสามตัวให้ดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมข้อดีข้อเสียเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคแล้ววันนี้ไมค์ gunplamore ไมค์ gunplamore ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับคลิปต่อไปครั้งต่อไปกันได้ นะครับนะโอเควันนี้ก็ลาแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมนะไมค์ gunplamore Channel เดี๋ยวมีมาให้ดูอีกบ๊ายบายไปละง่วงนอน <laughs>